ของเราสองใบ เอาไปขึ้นให้มันแล้วซะเขาก็เลยจด เพราะว่าเขาเคยไปขึ้นอยู่ธกสเขาก็จดเขาก็บ่ได้เบิ้ง จดจดแล้วเขาก็ใส่ยัดใส่กระเป๋าแล้วก็ ไปธกสเพิ่นก็เรียกคิวแล้วเขาก็ยื่นเข้าไปสี่แผ่น เพิ่นก็มาเบิ้งแล้วเพิ่นก็ว่า แม่สองใบนี้ มันเป็นงวดวันที่สิบหกพฤศจิกายนนะแม่
เออว่าเขาต้มมาเป็นลอตเตอรี่วันที่วันที่สิบหกเพื่อเอามาขึ้นเงินเพื่อโยจักแล้วบ่ได้เบิ่งว่ะ
ยังบ่ตายก็มาหลอกกันบ่
เออล้างถ้วยล้างชามเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินอยู่ก็เฮาบ่อยากเฮ็ดแล้วลอย <laughs> ลอยแล้ว นี่นี่จ้าเนี่ยหัวใจอยู่เดี๋ยวนี้
ชาวบ้านนำลอตเตอรี่มาขึ้นเงินว่าผิดงวดเหตุการณ์เป็นยังไงครับ
ก็ ก็จะรับเฉพาะของเดือนของงวดวันที่หนึ่งธันวาค่ะถ้าถ้าไม่ใช่งวดที่หนึ่งธันวาก็จะคืนลูกค้าไป
อืม อืม
ค่ะคนที่ถูกรางวัลเขาก็จะมาขึ้นรางวัลเยอะค่ะเมื่อวานเพราะว่าเป็นวันแรกที่เปิดทำการ
อืมอืม หลังจากที่ตรวจดูลอตเตอรี่แล้วผิดงวดอย่างนี้ได้คืนลูกค้าได้บอกกับลูกค้ายังไงครับ
อ๋อได้คืนลูกค้าบอกว่ามันธนาคารอ่ะรับเฉพาะงวดปัจจุบันเป็นงวดต่องวดค่ะ
อืม
ก็ไม่ได้พูดเยอะเพราะว่าลูกค้าเยอะมาก
คนที่เราซื้อเป็นคนเดินขาย
ครับ
รูปร่างยังไงครับ
คน ท้วมๆจะหน่อยดอกบ่บ่อ้วนบ่บ่จ้อยพอดี
ผิวผิวพรรณ
ผิวพรรณดำแดงครับ
อายุประมาณเท่าไหร่ครับ
อายุประมาณ ไม่เกินห้าสิบ
ใส่เสื้อสีอะไรจำได้ไหม
ออกสีม่นๆกันนี่แหละครับนี่แหละประมาณนี้แหละเพราะใส่ผ้าปิดหน้าปิดจมูกนะ
แขนยาว อ๋อใส่แมส
เออใส่หมวกใบ
ครับ อืม หลังจากนั้นเราซื้อไปกี่ใบครับ
ซื้อสอง
อืมเลขอะไรจำได้ไหม
เลขท้ายสองหกหนึ่ง
หกหนึ่ง
ครับมีอยู่สองใบเขาบอกว่าเป็นเลขชุด เฟซเลยถามเอาไหม เอาเลยผมเอาแล้วพวกอาหารล้างใส่กับกับอยู่กับหลานสองคนนะ
อืม
แล้วก็จ่ายเงินแล้วก็เขาก็ให้พรอย่างดีนะขอให้โชคให้หมานอะไรให้รวยๆนะ
อืมอืม
ก็ไม่คิดว่าจะ เอาของเก่ามาขายให้เนาะ
อืมจังหวะที่เราซื้อนี่เราไม่ได้สังเกตใช่ไหมครับ
ก็ไม่ได้ ไม่ไม่ไม่เฟนก็ซื้อแล้วดูแต่หมายเลข
อืม
ว่าตรงกับเลขที่เราอยากได้แล้วก็เสร็จจ่ายเงินเรียบร้อยแล้วก็ใส่กระเป๋าก็ พาหลานเล่นอยู่แถวนั้นแล้วก็กลับบ้าน
หลังจากนั้นเรามารู้ตอนไหนครับ
ตอนเพื่อนให้ไปขึ้นเงินที่ธกส ทางเจ้าหน้าที่ธกสบอกว่า
อืม
มันคนละเดือนกันขึ้นไม่ได้มันเป็นวันที่สิบหกพฤศจิกายน
อืมตอนที่เราถูกเราคิดว่าเราถูกเราดีใจไหมตอนนั้นว่าเลข
โอ้ดีใจมากครับเนาะสองใบ แล้วผมก็ถูกอีกใบหนึ่งถ้าผมซื้อทางเป๋าเป๋าตังอีกหนึ่งใบ
อืม อยากฝากถึงแม่ค้าคนที่ขายให้ยังไงครับ
ผมไม่อยากให้อยากทำอย่างนี้อีกครับ
อืม
ถ้าคนที่ถือแล้วมันดีใจแล้วมันเสียความรู้สึกนะ ใช่ไหม ถ้าถูกเยอะหรือเป็นรางวัลที่หนึ่งหรือรางวัลที่สองอะไรโอ้มัน ยิ่ง เจ็บใจนะ
เลขมาใส่หกหนึ่งหกเอียวเนี่ย
โอ้เล็กกับเพิ่นฝันเพิ่นเว้าให้ฟังซื้อน้ำเพิ่น
ใครฝัน
เด้ของเอ้ยเนี่ยนะรถเจ้าของน้ำก็สี่หกหนึ่งเลยค่ะ
ใส่ผ้าไปเบิ่งรถดู
จ้าเดี๋ยว เพิ่นว่าจักละเบิ่งบ่ได้แล้วก็ อันหมู่ที่เพิ่นซื้อนำกันเพิ่นก็บ่ได้เบิ่งคือกันเพิ่นว่าซื้อละซื้อเพิ่นที่เพิ่นมาขายหั่นก็ได้
เออ
ก็
มาแต่ตรวจเอาบ่ได้เบิ่งตอนซื้อ
จ้า บ่ได้เบิ่งตอนซื้อได้นี่วันที่มันก็บ่ได้เบิ่งแล้วก็เบิ่งเอาแต่เล็กนี่ละนี่มักเล็กนี้ก็ซื้อเอาเล็กนี้นะ โอ้บ่อยากให้เฮ็ดแบบนี้อีกจ้ามัน
มันเป็นย่างๆเลยเนาะ
มันเสียความรู้สึกของพวกเพิ่นที่ซื้อเพิ่นก็อยากได้กับมันเกิดเพิ่นมาเยี่ยมบ้านเยี่ยมเมืองเฮาผัดเพิ่นซื้อไปเพิ่นสิเว้า
ดูประวัติเลย เขามาซื้อเด็ดอ่ะ นักท่องเที่ยวเขามา
จ้าเพิ่นภาษีว่าโอ้บ้านเมืองเฮานี่เป็นแบบนี้แถมนครพนมนี่เพราะว่า
หลอกลวงนะนี่ซ่อโกงนะเนี่ย
แล้วบ่อยากให้เพิ่นเฮ็ดอีกบ่อยากให้เพิ่นทำอีกค่ะ
เตือนภัย อยากเตือนภัยเนาะ อยากเตือนภัยเนาะ
จ้าเตือนภัยอัน
ซื่อสัตย์แน่ให้ยังก็
มันบ่แม่น
บ่
ซื่อสัตย์แน่
แต่
อยากให้อันเพิ่นผู้ที่ซื้อนี่เป็นเหยื่ออีก
ก่อนเนาะ
ให้เพิ่นตรวจนี่ฉันนี่บ่รอบคอบนี่บ่ตรวจคือเขาว่าก็แม่นมานี่
เขากับพิษคือกันแต่แต่เขากับพิษยิ่งกว่า
อืมแต่เขาก็บ่คิดว่าเขาสิเฮ็ดแบบนี้ได้นะบ่ตรวจจำนะไปฮอดอันธกสผู้จังหุ่นจัก ก็ซื้อน้ำเพิ่นแหละเพิ่นก็ อวยพรให้อย่างดีเด้
เอออวยพรว่าจังได
ให้โชคดีเด้อแบบนั้นก็ยกมือลอตเตอรี่ก็สาธุว่ะ
ไผ
ผู้หญิงหรือผู้ชายครับคนขาย
ผู้หญิง
มีหญิง